สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันส์พันธุ์โหดครับผม คลิปนี้ครับ พามาดูรถขุด Sunny SY 215C ครับ ทีมงานเสี่ยถวิล หลังจากที่จบไปนะครับ ในเรื่องราวของการใช้รถบรรทุกนะ งานสายบรรทุกจบไปเนี่ย ที่หน้างานแห่งนี้นะครับ บ้านดงพอง ตำบลดงพอง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการทลายคันคูนะครับ ที่มันเป็นคันกั้นน้ำ เก็บระดับแล้วครับ นี่ครับน้ำทะลักเลยครับ โอ้โห งานนี้ก็ทำอยู่เกือบเกือบเดือนแล้วครับ นี่เป็นหนองที่ 3 เกือบเกือบเดือนนี่รวมสองหนองนะครับ หนองนี้ก็ไม่นานหรอกครับ ทำจริงๆเนี่ยไม่นาน แต่ว่าหยุดไป หยุดหลายวัน ทั้งเรื่องของฝนฟ้าอากาศ เรื่องของระบบหน้างานนะครับ โอ้โห ลงน้ำ ลงน้ำแล้ว คนขับคันนี้ครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ป๋าเจาะสุดหล่อนั่นเองครับ สายลุยตัวจริงครับ คนนี้ระดับปรมาจารย์เลยครับ ระดับซือแป๋เรียกอาจารย์เลย ปรมาจารย์ยังต้องเรียกครูครับ นี่จะติดหล่มหลายรอบแล้วนะ แต่ว่าเอาไม่อยู่สักรอบนะครับ นี่ทลายคันคู คันกั้นน้ำที่ขุดนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ สองคันอยู่ฝั่งนู้นครับ นู่นสองคันอยู่ฝั่งนู้น เล่นโคลนอยู่ฝั่งนู้น ตักโคลนส่งต่อกันนะ SY 215C กับโกเบโก้ SK 200 นะครับ ฝั่งนู้น ส่วนเจ้า SY 200C อยู่ที่บ้านหนองแวงครับ ในเขตตำบลดงพองนี่แหละ คันนั้นนี่ไปนู่นอยู่ ไปเล่นโคลนอยู่เดียวๆ โดดเดี่ยวเดียวดาย แล้วก็เมื่อคืนครับฝนตกลงมาด้วยครับ ทำให้วันนี้สายบรรทุกนะ ก็ไปรวมกันอยู่ที่นู่นแหละ บ้านหนองแวงนู่นแหละ แต่ว่ายังวิ่งไม่ได้ครับ เดินทลายฝั่ง ป๋าเจาะ เมื่อกี้จะลงมาลึกเลย เกือบจะท่วมตัวเลย เดินไปจิ้มไปนะครับ เพราะว่า ขุดไว้เนี่ยมันจะเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อ ขุดวันนี้ไปถึงไหนก็วันหลังมานี่น้ำเต็มแล้ว ก็จะเป็นการ เว้น คันคูกั้นน้ำเอาไว้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ดูการทลาย คันคูกันก่อน น้ำเยอะแบบนี้ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องของ ความเสมอ นะครับ เหมือนกับ จับระดับน้ำเลยล่ะเพราะว่าน้ำเต็ม น้ำไหลไปตรงไหนตรงไหนยังสูงอยู่ ก็จะเห็นเนินดินแล้วครับ ตรงไหนต่ำแล้วก็ ระดับน้ำก็จะเป็นตัวชี้วัด ดูครับดูครับ แบบเอียงๆนะตอนนี้นะ กดตัวเองหน่อยกดตัวเองหน่อย กดตัวเองเดินแล้วครับ โอ้โหเอียงครับเอียงเอียง โอ้หวัดเสียวหวัดเสียว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วป๋าเจาะ ข้างหนึ่งอยู่บนคันคูที่ทลายออก ข้างหนึ่งนี่ อยู่ในบ่อนี่ข้างหน้าก็ลึกด้วยอีก บ่อค่อนข้างเยอะนะครับ ขุดครึ่งวันครึ่งวันนี่น้ำเต็มแล้วเพราะน้ำออกตลอด น้ำซึมออกตลอดเป็นดินเหนียวเหนียวดินทรายนะครับ นี่ครับมีเอียงครับ ค้ำตัวเองแล้วก็เดินโอ้โหเอียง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 อยู่เอียงอยู่ ไอ้ท่าผาดโผนนี่เขาชอบเลยครับป๋าเจาะ บทโหดๆบทเสียวๆนี่ยกให้เขาเลยครับ ถ้าใครจำได้นะครับป๋าเจาะ เมื่อ ปี 2564 นะครับ ครั้งนั้นนี่แกขับ โคมัตสุ PC 160 ของป๋าพจน์ นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะปี64นี่แหละครับ ไม่63ก็64ที่ไปทำงานอยู่ที่กุดทะเลสวน บ้านยางทะเลนะคะ ในเขตของตำบลแคนดง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับ ครั้งนั้นเดินตกหลุมพรางตัวเองครับ ครั้งนั้นนี่เป็นโคลน ฝังโคลนเอาไว้หงายท้องเลยครับรถแมคโคร เดินไปแบบนี้แหละ เอาเป๋อยู่เป๋อยู่ เป๋อยู่ ยังเป๋อยู่ครับ พยายามจะทำตัวให้ตรง โอ้โอ้โอ้ไหลไหล ไหลครับไหลครับ เล่นบทโหดนี่มัน คนดูนี่เสียวนะฮะ แต่คนขับเขาชิวๆแล้วครับ คนที่มีประสบการณ์อย่างป๋าจอนี่ไม่ตกใจหรอกครับ เพราะว่ารู้สภาพพื้นที่เพราะว่าขุดเองกับมือครับขุดออกเองกับมือ เพราะฉะนั้นก็จะรู้ความลึก ข้างล่างนะไม่มีลมหรอกครับเป็นดินแข็ง แต่ว่า มันก็จะเสียวๆหน่อยคนดูเพราะว่าน้ำมันเยอะครับ นี่เดินมาได้แล้ว นี่ทลายมาจากฝั่งนู้นถ้ามาทันตอนอยู่ฝั่งนู้นนะครับรับรองสนุกกว่านี้ เพราะว่าฝั่งนู้นนี่มีแต่โคลน ฝั่งนี้มีแต่ดิน นะครับมาถึงตรงกลางเนี่ยแต่แกก็จะเดินทลายไปนู่นแล้วครับ ทลายไปเรื่อยๆนู่นไปหารถไปโค อีก2 คันอยู่ฝั่งนู้น ระดับมันก็เนี่ยแหละครับระดับผิวน้ำนี่แหละคือระดับ ขยับเดินหน่อย โอ้ไหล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  <laughs> เดี๋ยวชมกันสัก10 นาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ ดูป๋าเจาะเล่นบทโหด รถใหม่ก็จะเดินสะดวกเดินคล่องหน่อย แต่รถเก่าๆช่วงล่างไม่ค่อยดีแนะนำครับ อย่าเล่นท่าผาดโผนแบบนี้นะครับ มันอันตรายครับ โซ่ตกในน้ำวุ่นเลย เอื้อมถึงเอื้อมถึง คราวนี้แกก็จะเดินเลียบฝั่งนะครับ เดินเลียบฝั่งนี้ไปเจอกันช่องตี๋เล็กสายมันนะครับ ลาไปก่อน พ้อกันใหม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ